ข้อมูลการศึกษาก็จะพบว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองเนี่ยสูงกว่าคนปกติค่ะ ประมาณ 2-4 เท่า การที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็คือมีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ สิ่งที่ตามมาคือจะมีการเปลี่ยนแปลงของไขมันในหลอดเลือดนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะมีเรื่องของระดับไตรกลีเซอไรด์ที่สูงขึ้นนะคะ อันที่2ก็คือจะมีไขมันที่ดีหรือที่เราเรียกว่า HDL เนี่ยค่ะลดลง สุดท้ายก็คือตัว LDL ที่เรียกว่าเป็นไขมันตัวไม่ดีเนี่ยค่ะ ตัวเล็กลงกว่าคนปกติทั่วไป สิ่งที่ตามมาคือมันจะมุดหลอดเลือดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งตัวได้ง่ายกว่าคนปกติค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ว่าทำไมผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะต้องกินยาลดไขมันนะคะ แล้วก็จากข้อมูลชัดเจนเลยว่าเมื่อเราลดระดับไขมันตัวที่ไม่ดีได้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคือจะลดเรื่องของการเกิดโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้หมดค่ะ ก็จะมีความสงสัยนะคะว่าผู้ป่วยเบาหวานทุกรายเนี่ยจะต้องรับประทานยาลดไขมันหรือเปล่านะคะ จากข้อมูลการศึกษาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าคนไข้เป็นเบาหวานแต่ว่าเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ หรือว่าเป็นมาไม่นานมากในคนไข้ที่อายุน้อยเช่นเดียวกันเนี่ยข้อมูลตรงนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่อายุเกิน 40 ปีไปแล้วเนี่ยข้อมูลการศึกษาตรงนี้ชัดเจนทุกอย่างว่าถ้าเป็นเบาหวานแนะนำให้กินยาลดระดับไขมันเพื่อที่จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ ยาไขมันในผู้ป่วยเบาหวานที่รับประทานตัวที่จะกินกันบ่อยที่สุดนะคะ คือยากลุ่มสแตตินนะคะ ผลข้างเคียงของสแตตินเนี่ยก็คือเช่นเรื่องของปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าอาจจะทำให้ค่าตับเนี่ยขึ้นได้บ้างนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อันนี้เกิดขึ้นไม่บ่อย แล้วก็เกิดแบบไม่รุนแรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยยังคงแนะนำว่าให้รับประทานยาในกลุ่มที่ลดระดับไขมันในผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ในผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีเนี่ยค่ะ ยังไงก็คงยังจะต้องกินยา ลดระดับไขมันนะคะ เพราะว่าเป็นเบาหวานเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดหัวใจกับหลอดเลือดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องกินยาลดไขมันค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ เมื่อผู้ป่วยเบาหวานรับประทานยาไขมันแล้ว ระดับไขมันลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องทานยาต่อเนื่องระยะยาวหรือไม่นะคะ อันนี้ตอบเลยว่าต้องรับประทานต่อค่ะ เพราะว่าการที่ระดับไขมันลดลงได้ก็คือจากผลของยานะคะ แล้วก็การที่เรารับประทานยาเนี่ยมันมีข้อมูลชัดเจนเลยว่าลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในผู้ป่วยเบาหวานที่สามารถควบคุมระดับไขมันได้ดีแล้วเนี่ยก็ยังแนะนำว่าให้รับประทานยาเบาหวานและไขมันอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดและหัวใจค่ะ